ปรากฏว่า เจ้าสมุทรซีคิง กระหน่ำยิงจรวดจากอากาศสู่ผืนแบบซีคลอสถล่มเรือดำน้ำซานตาเฟ่ ระเบิดจมก้นมหาสมุทรแอตแลนติกในตอนเที่ยงคืนพอดิบพอดี เรือปืนทุกลำจาก 5 เมตร เป้าหมาย ชายฝั่งเกาะจอร์เจีย เริ่มระดมยิงได้ พลตรีแซนดี้วูดเบิร์ดออกคำสั่งให้เรือรบทุกลำใช้ปืนใหญ่ประจำเรือ และระดมชายฝั่งของหมู่เกาะจอร์เจียในทันทีทันใด เมื่อเรือดำน้ำซานตาเฟ่ของอาร์เจนตินาโดนยิงจมลง บัดเดี๋ยวนั้นเอง ปืนใหญ่จากเรือพิฆาตและเรือฟรีเกต ตลอดจนเรือบรรทุกเครื่องบินต่างก็ระดมยิงสลุดกระสุนเข้าหาชายฝั่งเกาะจอร์เจียมองเห็นประกายไฟวาบในความมืดลิบๆเบื้องหน้าอย่างถนัดชัดเจน นายพลตรีแซนดี้วูดเบิร์ดมิได้เป็นห่วงชีวิตหน่วยจู่โจมพิเศษ 36 คน ที่ลอบขึ้นไปซ่อนตัวบนเกาะจอร์เจียแต่อย่างใด เพราะทหารหน่วยจู่โจมดังกล่าวนั้นมีความคล่องตัวสูง สามารถที่จะเอาตัวรอดจากการยิงถล่มนั้นได้เป็นอย่างดี เฟียเลสจากเฮอร์เมส ปฏิบัติการได้ นายพลตรีแซนดี้วูดเบิร์ด วิทยุสั่งให้เรือลำเลียงพลจู่โจมเริ่มปฏิบัติการยกพลขึ้นบกได้ โดยอาศัยการยิงคุ้มครองของเรือรบแต่ละลำ เรือลำเลียงพลจู่โจมเฟียเลสก็ใช้ฝีจักรแล่นใกล้เกาะจอร์เจียเข้าไปทุกขณะ ปืนใหญ่สนาม บนเกาะมีปืนใหญ่สนาม ขณะนี้พวกมันเริ่มยิงโต้ตอบแล้ว วิทยุจากเจ้าสมุทรซีคิงรายงานต่อเรือธงแฮมเมดด้วยน้ำเสียงและล่ำละลัก เมื่อเห็นปืนใหญ่สนามจากที่ตั้งบนเกาะซึ่งมีประสิทธิภาพในการยิงไกลถึง 8 ไมล์ เริ่มยิงโต้ตอบเข้าให้แล้ว พลตรีแซนดี้วูดเบิร์ดต้องขบคิดอย่างหนัก จริงอยู่ถึงแม้ปืนใหญ่สนามของอาร์เจนตินาบนเกาะจอร์เจีย จะทำอันตรายกองเรือรบราชนาวีอังกฤษไม่ได้ แต่มันก็สามารถที่จะถ่วงเวลาการยกพลขึ้นบกให้ช้าลงจากกำหนดการเดิมอย่างช่วยเหลือไม่ได้ และนั่นคือสิ่งที่เขาไม่พึงประสงค์อย่างยิ่งในสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ สมองอันเฉียบแหลมบังเกิดความคิดขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน วิทยุแรงสูงคลื่นพิเศษที่ใช้ติดต่อกับหน่วยจู่โจมพิเศษทั้ง 36 คน ซึ่งลอบขึ้นไปบนเกาะจอร์เจียก่อนแล้วถูกหยิบขึ้นมาพูดติดต่อโดยเร็ว จอร์เจียจากแอตแลนติก เปลี่ยน เหมือนกับว่าสถานีปลายทางเจ้าของรหัสจอร์เจีย จะรอฟังอยู่แล้วด้วยความกระวนกระวายใจ พอสิ้นคำว่าเปลี่ยนก็มีคำตอบสวนกลับมาในทันทีทันใด แอตแลนติกจากจอร์เจีย เบนไปทางขวามือมากกว่านี้หน่อย ตำบลกระสุนตกเฉียดที่ซ่อนพวกเราเหลือเกิน เปลี่ยน แทนที่พลตรีแซนดี้วูดเบิร์ด จะสั่งปืนเรือรบทุกลำขยับเป้าหมายในการยิงไปทางขวามือตามคำร้องขอของทหารหน่วยจู่โจมพิเศษ เขากลับออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด จอร์เจียจากแอตแลนติก ปัญหาการยกพลขึ้นบกอยู่ที่ปืนใหญ่สนามบนเกาะ ช่วยกันก่อวินาศกรรมโดยเร็วที่สุด เรียน แอตแลนติกจากจอร์เจีย รับทราบ รับปฏิบัติ ถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่ของการระดมยิงของเรือรบพวกเดียวกัน แต่ทหารหน่วยจู่โจมทั้ง 36 คนก็จำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพลตรีแซนดี้วูดเบิร์ดอย่างเคร่งครัด หยุดยิง พอทหารหน่วยจู่โจมพิเศษรับทราบรับปฏิบัติแล้ว พลตรีแซนดี้วูดเบิร์ดก็ออกคำสั่งให้เรือรบทุกลำหยุดการระดมยิงโดยทันทีทันใด เสียงปืนที่สะเทือนเลือนลั่นท้องมหาสมุทรแอตแลนติกนับเป็นชั่วโมงชั่วโมงก็เงียบสนิทเป็นปลิดทิ้ง พลตรีแซนดี้ผู้ซึ่งได้รับสมญานามว่าเจ้าพ่อเรือดำน้ำ สั่งเรือรบทุกลำหยุดยิงทำไม นี่คือข้อเคลือบแคลงใจที่ผู้บังคับการเรือรบทุกลำฉงนสนเท่ในหัวใจ แต่เมื่อเป็นคำสั่งก็ต้องลอยเรือมองดูปืนใหญ่สนามอาร์เจนตินา ระดมยิงออกมาจากตัวเกาะฝ่ายเดียว ยิง ยิงให้หนำใจ ประเดี๋ยวพวกมึงก็คงจะซึ้งในฝีมือการก่อวินาศกรรมของหน่วยจู่โจมของพวกกู พลตรีแซนดี้วูดเบิร์ดคำรามอยู่ในใจ พลางแนบสายตากับกล้องสนามส่องดูแสงไฟที่เกิดจากปากบอกปืนใหญ่ขณะลูกกระสุนทะลวงออกจากปากลำกล้อง ซึ่งมองเห็นเป็นแสงวาบวาบบนชายฝั่งเกาะจอร์เจียอย่างถนัดชัดเจน เป็นที่น่าสังเกตว่า เสียงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่จากเกาะไม่ค่อยจะดังเท่าใดนัก แต่พอครึ่งชั่วโมงผ่านไป แสงไฟวาบวาบและเสียงระเบิดที่ดังเป็นระยะระยะณตำแหน่งที่ตั้งปืนใหญ่บนชายฝั่งเกาะจอร์เจีย ก็เงียบสนิทไปเป็นปลิดทิ้ง สำเร็จ หน่วยจู่โจมของเราก่อวินาศกรรมปืนใหญ่สนามบนเกาะจอร์เจียได้แล้ว เรือทุกลำ ระดมยิงต่อไป นายพลแซนดี้วูดเบิร์ตตะโกนใส่วิทยุด้วยความลิงโลดใจที่แผนการของตัวเองสำลิดผลอย่างไม่คาดฝัน บัดดลนั่นเองเสียงระเบิดจากกระสุนปืนใหญ่ประจำเรือซึ่งเงียบหายไปเป็นปลิดทิ้งเกือบชั่วโมง ก็ดังสะเทือนเลือนลั่นทั่วท้องมหาสมุทรอีกครั้ง ในขณะเดียวกัน เรือลำเลียงพลจู่โจมเฟียเลส ซึ่งบรรทุกเรือเกยหาดถึง 8 ลำ พร้อมด้วยทหารนาวิกโยธินอีก 400 คน ก็เล่นทะยานฝ่าคลื่นเข้าใกล้ตัวเกาะจอร์เจียทุกขณะ มันเป็นการระดมยิงรวดเดียวติดต่อกันเกือบ 3 ชั่วโมงเต็มๆ พอแนวสนามถูกขยับขึ้นไปบนผืนแผ่นดินใหญ่ ฝาปิดท้ายเรือลำเลียงพลจู่โจมเฟียเลสก็ถูกเปิดออก จากนั้นเรือบรรทุกเกยหาดทั้ง 8 ลำชนิดตัวเรือทำด้วยไฟเบอร์กลาสมีเครื่องยนต์ติดท้าย ก็วิ่งแหวกน้ำทะเลเป็นทางเข้าชายหาด โดยมีทหารนาวิกโยธินอังกฤษพร้อมด้วยอาวุธครบมือนั่งแออัดยัดเยียดอยู่บนเรือสภาพที่พร้อมจะกระโดดลงจากหาดทรายสมรภูมิเลือดในทันทีทันใดที่เรือเกยหาด ถึงแม้บนหาดทรายจะมืดแต่เมื่อลูกแฟร์ถูกยิงลอยโด่งขึ้นมาสว่างจ้าอยู่เหนือชายหาด การยกพลขึ้นบกของนาวิกโยธินอังกฤษก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไป เสียงปืนกลหนักและปืนกลเบาซึ่งทหารอาร์เจนตินาเตรียมเอาไว้รับมือนาวิกโยธินอังกฤษ ถูกระดมยิงออกมาสนั่นหวั่นไหวไปทั้งชายหาด กระสุนสองแสงวิ่งตัดอากาศตรงแนวมองดูเหมือนกับเส้นด้ายอาบไฟสว่างโพลนไปทั่วอาณาบริเวณ และมันก็เล่นเอานาวิกโยธินอังกฤษ 3-4 คนซึ่งเพิ่งจะลงจากเรือเกยหาดอย่างสดๆร้อนๆล้มคว่ำหน้ากับผิวทะเลอย่างชนิดปลายเท้ายังไม่ทันจะสัมผัสเหยียบย่างขึ้นชายหาดด้วยซ้ำไป ลูกแฟร์ถูกยิงลอยโด่งขึ้นมาสว่างโล่เหนือชายหาด2ลูกซ้อนๆเล่นเอาภูมิเทศณบริเวณชายหาดสว่างจ้าเหมือนกับดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นมาตอนกลางคืนก็ไม่ปาน ถึงแม้จะโดนยิงต้านทานอย่างหนักจากทหารอาร์เจนตินาแต่นาวิกโยธินอังกฤษที่ขึ้นฝั่งได้ก็เริ่มคืบคลานเข้าหาที่ตั้งปืนอย่างไม่พลั่นพรึง อาวุธหนักประเภทจรวดยิงทำลายบังเกอร์และปืนกลเบาที่หิ้วติดมือมาจากเรือชายหาด ถูกระดมยิงตอบโต้อย่างทันอกทันใจ เรือลำเลียงพลจู่โจมเฟียเลส แล่นใกล้เข้ามาจนกระทั่งถึงระดับน้ำลึก 35 ฟุต จากนั้นปืนโบฟอร์ต2กระบอกแบบ 40/70 ซึ่งติดตั้งอยู่บนเรือก็กระหน่ำยิงไปบนเกาะอย่างเมามัน จวนสว่างเต็มทีแล้ว เจ้าสมุทรซีคิงจากดาดฟ้าเรือเฟียเลสบรรทุกทหารหน่วยคอมมานโดบินฝ่ากระสุนปืนเข้าไปส่งทหารลงพื้นถึงชายหาดเกาะจอร์เจียอย่างไม่เกรงเกรงใดๆทั้งสิ้น ปืนไหลแรงสะท้อนถอยหลังที่นาวิกโยธินอังกฤษ และระดมยิงเข้าไปตามบังเกอร์ชายหาดดังสะเทือนเลือนลั่นไม่ขาดระยะ และยิ่งไปกว่านั้นก็ยังได้รับการยิงช่วยจากปืนอัตโนมัติขนาด 4.5 นิ้วของเรือพิฆาตเซฟฟิลด์อยู่ตลอดเวลา เล่นเอาทหารอาร์เจนตินาถูกกดหัวอยู่แต่ในบังเกอร์ จนกระทั่งรัศมีแรกของดวงอาทิตย์จับขอบฝามองเห็นทัศนวิสัยรอบๆตัวอย่างถนัดชัดเจน พระเจ้าช่วย ทหารอาร์เจนตินาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองมองเห็นรถถังของอังกฤษกำลังแล่นขึ้นชายหาดเต็มเพลิดไปหมด และคิดไม่ออกว่าอังกฤษลำเลียงรถถังเหล่านั้นขึ้นชายหาดได้อย่างไร มันคือสกอร์เปียนหรือไอ้แมงปองอันแสนจะคล่องตัวที่อังกฤษเพิ่งจะบรรจุเข้าประจำการอย่างสดๆร้อนๆนอกจากจะวิ่งเร็วอย่างไม่น่าเชื่อแล้วปืนใหญ่ประจำรถขนาด 76 มิลลิเมตร ซึ่งมีมุมกดถึง-10 องศา ก็ระดมยิงออกมาอย่างที่ได้ต่อเนื่องกัน บังเกอร์โดนปืนใหญ่ของไอ้แมงป่องยิงถล่มทลายแหลกลานไม่มีชิ้นดี ทหารอาร์เจนตินาเริ่มถอนตัวอย่างละสำละสาย ท้องฟ้าเจ้าสมุทรซีคิงก็บินฉวัดเฉวียนแล้วถล่มด้วยอาวุธทุกชนิดเท่าที่มีอยู่บนเครื่องลงมาอย่างหูดับตับไหม้ ทั่วชายหาดเต็มไปด้วยทหารอังกฤษในเครื่องแบบชุดพรางถือปืน Enfield 4.85 ติดศูนย์กลางอิเล็กทรอนิกส์หนัก 9 ปอนด์ 1 ออนซ์อยู่เหนือตัวปืน อันเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมใหม่เอี่ยมอ่องที่ทหารอังกฤษเพิ่งจะทำความคุ้นเคยกับมันไม่ถึง 6 เดือนด้วยซ้ำไป ประสิทธิภาพของปืน Enfield 4.85 ที่ทหารอาร์เจนตินาเพิ่งจะเห็นฤทธิ์เดชก็คือ ทั้งๆที่อยู่ห่างจากทหารอังกฤษถึง 500 เมตร หมวกเหล็กที่ครอบศีรษะของเพื่อนทหารด้วยกันก็ยังโดน Enfield 4.85 ยิงทะลุหมวกเหล็กจากหน้าทะลุหลัง ทั้งๆที่ปืน M16 เคยทดลองยิงในระยะดังกล่าวนั้น อำนาจทะลุทะลวงก็สามารถทำให้หมวกเหล็กเพียงแค่บุบบี้ไปเท่านั้น ประสิทธิภาพของอาวุธที่ผิดกันอย่างลิบลับ ทำให้ทหารอาร์เจนตินาวิ่งกระเจิงออกจากบังเกอร์อย่างขวัญเสีย โดยมีทหารอังกฤษและขบวนไอ้แมงปอง ไล่บดบี้ตามหลังอย่างไม่ปราณีปราศัย ไม่ถึงชั่วโมง สกอร์เปียนซึ่งมีความเร็วถึง 87 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เกาะขบวนบุกตะลุยถึงใจกลางเกาะจอร์เจีย แล้วเปิดฉากยิงถล่มฐานปฏิบัติการของทหารอาร์เจนตินาแหลกลานไม่มีชิ้นดี ทหารอาร์เจนตินาซึ่งสู้อย่างยอมตายถวายชีวิตตั้งแต่ครั้งแรกๆพอโดนทหารอังกฤษบุกแหลกเท่านั้นก็ยอมแพ้เอาดื้อๆไม่ถึง 3 ชั่วโมงพื้นที่ทุกตารางนิ้วบนเกาะจอร์เจียใต้ก็ตกอยู่ในความยึดครองของอังกฤษโดยสิ้นเชิง เฮอร์เมสจากเฟียเลส ขณะนี้ภารกิจของเราบนเกาะจอร์เจียเสร็จสิ้นตามเป้าหมายแล้ว วิทยุรายงานจากเรือลำเลียงจู่โจม ซึ่งสนับสนุนในการส่งกำลังไอ้แมงป่องขึ้นบก รายงานสถานการณ์ให้เรือธงเฮอร์เมสทราบ พลตรีแซนดี้วูดเบิร์ตถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก และภารกิจชิ้นเบาที่เขากระทำก่อนอื่นก็คือ รีบรายงานถึงชัยชนะอันใหญ่หลวงของทหารอังกฤษ ให้นางมาร์กาเร็ตเทชเชอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษซึ่งอยู่ห่างกว่า 7,000 ไมล์ทราบโดยด่วน ขณะเดียวกัน กลุ่มนักข่าวหนังสือพิมพ์อังกฤษซึ่งติดตามไปทำข่าวสงครามอยู่บนเรือธงไม่น้อยกว่า 30 คน ต่างก็ไชโยโห่ร้องกันอย่างอึ้งมี่ จบตอนที่ 14 และตอนที่ 15 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ